Hi.
Quick way to do it.
ตอนนี้นะคะ อากาศติดลบ 40 องศาค่ะทุกคนลบ 40 นี่หมายถึงว่าเป็นแบบ feels like ลบ 40 นะคะ อากาศจริงๆประมาณลบ 27 ลบ 26 แต่ว่าพอแบบเวลาแบบลมพัดแรงอุณหภูมิมันก็จะลดนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ feels like นะคะลบ 40 องศาค่ะทุกคน หิมะค่อนข้างหนานะคะวันนี้ หิมะตกใหม่ๆเลย เราสั่งอาหารเย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับอาหารเย็นกัน นี่ค่ะวิถีชีวิตแคนาดานะคะ ใครอยากมานะคะ คือถ้าใครมาอยู่นะคะ อยากให้เลือกบ้านที่มี garage นะคะก็คือโรงจอดรถนะคะ เพราะว่านี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโรงจอดรถนี่เราก็จะต้องเจอวิกฤตนี้นะคะ นี่คืออย่างแรกเลยคือสังเกตเห็นว่ารถเนี่ยสตาร์ทแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะออกมาปัดหิมะกันนะคะ เราก็ไปเปิด defrost นะคะ ในรถนะคะ ให้ความร้อนละลาย น้ำแข็งตรงหน้ารถนะคะ หน้ากระจกนะคะ แล้วก็หลังกระจกรถนะคะ เราขอมานั่งรอในรถก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนออกไปรับอาหารที่สั่งไว้นะคะ ในแคนาดาเนี่ยนะคะ เราก็จะมีแอปนะคะ Skip the Dishes ซึ่งเป็นเว็บไซต์สั่งอาหารนะคะ ที่คนที่นี่เขาสั่งกัน How was it?
Cold.
Welcome everyone to Canada.
แทบจะไม่เห็นทางเลยค่ะทุกคน แทบจะไม่เห็นข้างหน้าเลย ไม่เห็นเลยเนี่ย ที่นี่นะคะ Saskatchewan นะคะ เมืองที่เราอยู่คือ Saskatoon นะคะ ก็วันนี้คือหิมะเพิ่งตก ตกหนักแล้วก็ตกใหม่ เพราะฉะนั้นถนนน่ะจะแย่กว่าปกติ ก็ยังพอเห็นเส้นนะคะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง และสำหรับคนที่ย้ายมาอยู่แคนาดานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดที่พักของคุณนะคะ ไม่มีโรงจอดรถนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเราต้องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ข้ามคืนนะคะ หรือว่าระหว่างวันในช่วงที่อากาศหนาวจัด เช่น-40 องศาแบบวันนี้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เช้ามาคือคุณก็จะสตาร์ทรถไม่ติดนะคะ ก็คือแบตเตอรี่ก็จะหมดนะมาดูกันว่าเรามาชาร์จแบตเตอรี่กันยังไงนะคะ
So when it's cold like this, you got to plug your car in, and every car comes from in Canada with what's called a block heater, and it heats up your engine block to keep all your fluids from freezing. And we added a battery blanket as well, which wraps around your battery and keep it warm. That you usually have to buy extra. This is the block heater. This is the battery blanket. And now it's plugged in. That'll be good for the morning.